สวัสดีจ้า วันนี้แม่ก็จะพามาทำขนมจีนน้ำพริกนะคะ แม่อยากกินครั้งแรก ที่เคยทำนะคะ แม่ทำเป็นครั้งแรกนะจ๊ะ แม่ก็ดูใน YouTube ดูในเพจต่างๆนะคะ ว่าเขาทำแบบไหนอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะ แม่ก็มาลองทำตามเลยจ้า แม่อยากกินมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำขายนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่ก็มามาเอาถั่วเขียวผ่าซีกนะคะ มาทำการล้างน้ำให้สะอาดนะคะ นี่เราก็ล้างไปหลายๆรอบแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปแช่นะคะ เพราะว่าถั่วเขียวอะมัน มันนิ่มง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการคั่วถั่วให้สุกนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเหนียวติดกระทะแบบนี้นิดนึงเนาะ เพราะเราไปล้างน้ำนะคะ อ่ะ พอมันเริ่มแห้งนะคะ มันก็จะแบบคั่วง่ายแบบนี้นะคะ คั่วคั่วไปเรื่อยๆจ้า ให้แบบว่าถั่วเขียวมันแบบประมาณนี้นะคะ ให้หอมๆเลย อันนี้แม่คั่วไหม้ไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าลืมปิดเตาแก๊สแล้วก็หันไปอีกทีนึง อ้าว เสร็จแล้วเราก็เอาถั่วลิสงนะคะ มาทำการคั่วแบบนี้ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ แม่จะคั่วให้แบบว่าไหม้นิดนึงเนาะ เพื่อแบบว่าให้ถั่วลิสงมีกลิ่นหอมนะคะ พอคั่วถั่วลิสงเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปอกหอมปอกกระเทียมนะคะ เพื่อรอให้ถั่วลิสงหายร้อนนะคะ แล้วค่อยเอาเปลือกมันออกเนาะ อันนี้หอมแดงกับกระเทียมเราก็จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ เราก็นั่งปอกวนไปจ้า คือแบบว่าอยากกิน เคยซื้อกินแล้วแบบครั้งล่าสุดนะคะ มันเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย คือแบบเขาน่าจะใส่น้ำมะขามเปียกเยอะเนาะ แต่แบบ texture ในตอนวัยเด็กอะมันหวาน หวานแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เค็มตามอย่างเงี้ยเนาะ แต่แบบอันนี้ไปกินแล้วเปรี้ยวอะค่ะ นึกว่าต้มยำเนาะ เออ อันนี้เราก็มาทำการหั่นกระเทียมให้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เป็นบางๆเด้อ หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หั่นหอมต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาหอมกับกระเทียมไปทอดนะคะ อันนี้ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเครื่องผัดนะคะ จะมีกระเทียมหอมแดงแล้วก็รากผักชีนะคะ หอมแดงเราก็มาหั่นเป็นแผ่นๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวนะคะ ไปทอดเหมือนกัน เพราะว่าหอม ถ้าไม่มีหอมแดงเนี่ยไม่ใช่น้ำพริกเลยเด้อ มันจะไม่หอมเด้อ เสร็จแล้วเราก็มาทำการปั่นถั่วนะคะ ถั่ว เอ่อ ถั่วอะไรนะ ถั่วเขียว เสร็จแล้วแม่ก็จะปั่นถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงก็ไม่ต้องปั่นละเอียดนะคะ แต่ว่าถั่วเขียวปั่นละเอียดนะคะ ถั่ว ถั่วลิสงปั่นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาคั่วเครื่องมันเลยนะ มีหอม มีกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ คั่วให้หอมเลย เสร็จแล้วเราคั่วหอมคั่วกระเทียมเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาทำการตำแล้วก็ตั้งน้ำไว้ต้มหมู เพราะว่าแม่ใส่เป็นหมูสับเด้อ แม่ไม่ได้ใส่กุ้งเด้อ เออ กุ้งมันแพง แม่ก็เลยใส่หมูสับ เราก็มาทำการกรองน้ำออกนะคะ น้ำหมูอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใน เอ่อ น้ำพริกของเรา เสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับที่เราต้มอะ มาใส่กับเครื่องแกงที่เราตำไว้ ตำตำแบบนี้นะคะ ตำเสร็จแล้วแม่ก็ตั้งน้ำมันรอไว้แล้วเนาะ แม่ก็มาทอดกระเทียมนะคะ ทอดกระเทียมที่เราหั่นไว้เนาะ เราก็คนๆไปแบบนี้นะคะ อย่าใช้ไฟแรงเด้อ เดี๋ยวมันจะไหม้เด้อ ทอดไปเรื่อยๆให้มันมีสีเหลืองทองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักนะคะ ตักออกไปจ้ะ แล้วแม่ก็มาทอดหอมแดงจ้ะ ตอนทอดหอมแดงนี่ก็มีโทรศัพท์อีผัวตัวดีโทรมาจ้ะ เออ กระเทียม เอ้ย หอมแม่ก็เกือบไหม้เนาะ เสร็จแล้วกระทะแม่ก็ร้อนมาก แม่ก็เลยเอาพริก พริกแห้งทอดนะคะ ลงไป พริก พริกแห้งใส่ลงไปทอดทอดเลยนะคะ โอ้ย ลิ้นพันกัน ทอดเสร็จแล้ว ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำน้ำมันพริกกันนะคะ ใส่พริกป่นนะ แล้วก็เทน้ำมันที่ร้อนๆลงไปเลยจ้ะ เราไม่ต้องเอาไปผัดอะไรทั้งนั้น เราก็ทิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะได้น้ำมันพริกสีสวยๆเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มวิธีการทำได้เลยจ้ะ แม่ใช้กะทิกล่องกลางนะคะ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ลงไปแล้วก็ใส่เครื่องที่เราผัดไว้นะคะ แม่จำไม่ได้ ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าเป็นกล่องกลางอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้เนาะ เสร็จแล้วคน คน คนไปได้สักพักหนึ่งก็กะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่ถั่วของเราลงไปนะคะ เราไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ตอนที่ใส่ถั่วไปนี่เราต้องขยันคนนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ แล้วถั่วจะจับตัวเป็นก้อน แม่ใส่น้ำพริกเผาลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพริกที่เราทำไว้เมื่อกี้เห็นไหม สีมาแล้วเด้อ สีมาแล้วเด้อ นี่ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ชอบหวานมากเราก็ใส่ไปมากนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ ค่อยๆปรุง ค่อยๆเติมนะคะ เสร็จแล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆ แม่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่เปรี้ยว แม่ก็ใส่มัน เอ้ย มะขามลงไปนิดนึง แล้วก็เกลือนะคะ รสดีนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะคะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม สีสันมาแล้วเด้อ เสร็จแล้วแม่ก็ทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งเนาะ แล้วแม่ก็ไม่ได้ตั้งไฟแล้วจ้า แม่ก็ เอ่อ มาบีบลูกมะกรูดใส่นะคะ มาลูกมะกรูดแม่ก็ไม่มีน้ำเด้อ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เอาแบบกลิ่นพอ แล้วก็เอาหอมกับกระเทียมที่เราเจียวไว้อะค่ะ มาใส่เลย คนๆ พริก เออ มันน่ากินเด้อทุกคน แล้วก็โรยด้วยน้ำมันพริกของเรา สีสันมาจ้า น่าทานมาก ขอบอกทำเองกินเองอร่อยเด้อ จะบอกให้ อร่อยคนเดียว เราก็เติมน้ำมันพริกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแบบว่าสีสันเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มากินกับผักบุ้งต้มนะคะ มีถั่วฝักยาว โหระ เอ่อ ใบแมงลัก ผักชี กะหล่ำปี พริกทอดนะคะ แล้วอีผัวตัวดีก็เพิ่งซื้อหัวปีมาให้นะคะ เพราะแม่บอกว่ากินน้ำพริกมันก็ต้องมีหัวปีสิจ๊ะ อ่ะ เสร็จแล้วแม่ก็มาตักราดเลยจ้ะ จะใส่จานหิว หอมมาก อะไร มา เสร็จแล้วจ้า มาทานขนมจีนน้ำ ขนมจีนน้ำพริกด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็มาโรยผักกันเลยจ้า คลิปจบแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ